สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองนะครับ ว่าตัวตั้งเวลาตัวนี้นะครับ เมื่อกระแสลดลงเท่าไหร่มันถึงจะตัดนะครับ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ ไปที่ 3 โวลต์นะครับ ปรับไปที่ 3 โวลต์นะครับ เพราะ ไอตัวตั้งเวลานี้มันใช้ ถ่าน CA 2 ก้อนนะครับ 1 ก้อนละ 1.5 โวลต์นะครับ ครับตอนนี้จะเห็นนะครับ ว่าผมปรับมาที่ 3 โวลต์แล้ว ตัวนี้หน้าปัดจะ เข้มขึ้นนะครับ เนาะหน้าปัดนี้จะเข้มขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าจะปรับ มันรับแรงดันได้เท่าไหร่ครับตอนนี้ผมไม่กล้าครับกลัวมันพังครับ เพราะมีตัวเดียวนะครับ ครับดูนะครับตอนนี้ผมจะปรับแรงดันให้มันลงนะครับ ว่ามันจะตัดอยู่ที่กี่โวลต์นะครับแล้วมันจะเตือน เมื่อแรงดันลดลงเท่าไหร่นะครับ มันถึงจะเตือนแบตเตอรี่โลนะครับ นี่ครับ 2.8 นะครับ 2.3 ครับ สังเกตหน้าจอจะ สีจะจางลงครับหน้าจอของตัวตั้งเวลานะครับ 2.2 แล้วนะครับ 2.1 ครับ 2.1 ครับ แบตเตอรี่โลเริ่มเตือนแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเริ่มเตือนแล้วนะครับแต่ ยังไม่เตือนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่2ครับ มัน 2.1 ปรับให้มันได้2นี่ครับประมาณ2นะครับ2ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับเห็นหรือเปล่าว่ามันจะเห็นหรือเปล่า นี่ครับจะกระพริบอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ จะเห็นเนาะ โอเคครับนี่ครับจะกระพริบเตือนนะครับประมาณ2โวลต์นะครับ ครับดูครับ ประมาณ2โวลต์นะครับ เตือนแล้วนะครับ ใช้ตัว step down นะครับเป็นตัว ทดลองนะครับ step down ปรับแรงดันนะครับ ตัว step down นี้ ไฟเข้านี้12โวลต์นะครับ ต่อกับ switching 220 ออก 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ที่ผมซื้อมาตัวเล็กเนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ต่อมาครับ เราจะดูครับว่า ตัวนี้จะตัดการทำงานเมื่อแรงดันจะเหลือเท่าไหร่ครับ อันนี้ปรับขึ้นครับ ถ้าปรับลงครับจะหมุนทวนเข็มนะครับ 1.9 1.9 ยังอยู่นะครับ 1.6 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ละเอียดที 1.7 ก็ยังไม่ทำงานนะครับ ที่ 2 นะครับ ประมาณ2โวลต์นะครับ มันจะทำงาน แต่จะเตือนว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตรงนี้จะกระพริบ หน้าจอเขาจะสีจางนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะทดลองอีกทีครับว่าจะต่อจากโซลาร์เซลล์เนี่ย ผมจะใช้แรงดันตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ เอา step down มาควบคุม 1.9 จางนะครับ 1.7 ไม่มีแล้วครับ 1.8 1.8 ก็ไม่ขึ้นนะครับ จางครับ 1.8 จางแทบจะไม่เห็นนะครับ 1.7 นี่ไปเลยนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ หน้าจอแสดงว่า 1.7 ครับ มันจะตัดการทำงานนะครับ 1.7 โวลต์นะครับ เนี่ยถ้า 2 จะขึ้นมาแล้ว ได้ยินเสียงอยู่นะครับ นี่ครับ เสียงวาล์วตัววาล์วจะปิดนะครับ เสียงตัวนี้นะครับ ถ้าปรับไป 3 นะครับ ผมไม่กล้าปรับขึ้นเยอะเกินกว่า 3 นะครับ กลัววงจรเขาเสียนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมมีตัวเดียว ไม่กล้าทดลองครับ ครับ ยังไงก็กดติดตามกันได้นะครับ การทดลองนะครับ ว่างๆ ช่วงโควิดระบาด ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็หาอะไรมาเล่นดูครับ ทดลองดูนะครับ ครับ ก็รอแบตเตอรี่มาครับ ผมจะทดลองต่อกับโซลาร์เซลล์อีกทีนะครับ ต่อจากแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ครับ 12 โวลต์นะครับ ตอนนี้งบหมดนะครับ <laughs> ต้องรองบอยู่นะครับ ผมก็ทดลองไปเรื่อยครับ แค่คนอยากรู้ครับ ผมก็ไม่ได้เป็นอะไร เป็นเกี่ยวกับไฟผมไม่เป็นเลยครับ ผมก็ศึกษาถามพี่ที่ทำงานบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็ศึกษาเก็บความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เหมือนมัดโลว่านะครับ การเรียนรู้ การศึกษาคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ มันก็จริงนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเราก็ หาความรู้ครับ สิ่งที่เราไม่รู้ไม่ต้องอายนะครับ แค่เราถามครับ ก็จะได้ความรู้ใหม่ๆมานะครับ ก็ ผมก็ ไม่เป็นเลยพวก <laughs> นี้ผมก็ศึกษาจาก YouTube บ้างถามพวกพี่ที่ทำงานบ้างน้องที่ทำงานบ้าง ที่เขาทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ นี่ผมก็ไม่เป็นเลยพวกไฟ ผมก็คอยศึกษานะครับ ศึกษามาเรื่อยๆครับ ลองดูไปเรื่อยๆครับ ใครที่อยากเป็นอยากทำนะครับ ผมก็ ไม่รู้เนาะผมก็เก็บมาเรื่อยๆครับ พวกนี้นะครับ ผมก็ทยอยเก็บมาเรื่อยๆครับ จน มันได้นะครับ สิ่งไหนที่เราอยากรู้เราก็อยากลองอยากรู้เราก็เอามาเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่า กับตัวนี้ผมว่าน่าจะใช้ได้ แต่มันจะได้นานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ